กองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ไปรับซื้อผลผลิตทางการเกษตรนะคะ เพื่อช่วยเหลือพี่น้องเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ กำลังพลกองพันทหารราบมณฑลทหารบกที่ ยี่สิบเอ็ด ค่ายสุรนารีได้ออกไปรับซื้อพืชผลทางการเกษตรตามโครงการน้องทหารอิ่มท้องเกษตรกรอิ่มใจ ลงพื้นที่ออกไปรับซื้อพืชผลทางการเกษตรช่วยเหลือเกษตรกร อาทิบวบเหลี่ยมและข้าวโพดอ่อน ในชุมชนหนองบัวโคก ตำบลหนองยาง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดนครราชสีมานะคะนำมาประกอบเลี้ยงกำลังพลภายในหน่วยให้ได้รับประทานผักสดจากเกษตรกรโดยตรงค่ะ ซึ่งอยู่ในห้วงพืชผลทางการเกษตรให้ผลผลิตจำนวนมาก หากว่าปล่อยทิ้งไว้ก็จะทำให้ผักได้รับความเสียหาย และความต้องการซื้อของผู้บริโภคลดลง ทั้งนี้เพื่อเป็นการช่วยฟื้นฟูเศรษฐกิจในชุมชนที่ประสบปัญหา เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ทำให้เป็นสร้างความเดือดร้อนกับพี่น้องเกษตรกรนะคะ ทั้งนี้ก็ถือว่าช่วยบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นค่ะ